ครับก็สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับ Pongthep Channel กันอีกครั้งครับ อ่าวันนี้ก็ พอดีที่บ้านเลี้ยงแมวนะครับ ก็เลยสั่งอุปกรณ์การเลี้ยงแมวมาอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวมา เปิดดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ เนาะ อืม โอเคเดี๋ยวแกะกล่องกันเลยนะครับ มาดูดูกล่องกล่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ มี รอยเบียดมานิดนึงไม่มีอะไรขอแค่ไม่มีรอยแกะก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องข้างนอกนี่ก็คงเป็นของเล่นแมวไปอีกนะครับ บ้านใครเป็นมั่ง ชอบเล่นลังชอบเล่นลังชอบเล่นลัง นั่นแหละเสียงมันเล่นลังอยู่นะครับ อ่าแล้วก็จะเจอกับกล่อง กล่อง อ่า ไม่มีอะไรละ อ่ะลองเล่นอันนี้ลูกอ่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น กองนะครับก็แถมกองมาด้วย ผมยังไม่ได้บอกเลยนะว่ามันอุปกรณ์คืออะไรเนาะ นิดหนึ่งสองสามสี่ ห้า เดี๋ยว หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก แถมกองมาข้างนอกมาเจ็ดอันนะครับ แล้วก่อนเนาะเดี๋ยวมาแกะอันนี้กันก่อน อ๋อ double มาอย่างดี นี่ครับ URPet นะครับ Rechargeable Pet Water Fountain อ๋อถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับภาษาไม่แข็งแรง น้ำพุแมวครับคือน้ำพุแมวนะครับ ข้างกล่องก็จะเห็นนี่มีแบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เปลี่ยนกรองได้ มีระบบเซ็นเซอร์นะครับเวลาแมวเข้าใกล้ก็จะทำงานหรือว่าตั้งเวลาก็ได้นะครับ หรือว่า standard ของเธอเปิดเองปิดเอง manual ติดตั้งง่ายข้างกล่องบอกแบบนี้เนาะ มาดูซิว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร ท่านแทน ท่านแท เปิดมาก็จะเจอกับอะไรเนี่ยอ๋อโฟม โฟมนะครับอ่ามันไม่เกี่ยว ไปข้างๆ นี่ครับ นี่ครับข้างในก็เป็นโฟมอีกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อืม หรูหราหมาเห่ามากครับ จะต้องเป็นแมวเห่าเพราะมันเป็นของแมวนะครับ อืม ไหนดูซิ นี่ครับ ตรวจสอบสภาพสินค้านะครับ ไม่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ นี่เป็นขนาดน้ำสามลิตรนะครับสามลิตร นี่เป็นชั้นบนนะครับ แล้วมันแกะยังไงมาอ๋อเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ข้างในก็มีอันนี้เป็นกรองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใช่แหละ อ่า อ่า อันนี้เป็น รูชาร์จโอ้เป็นเป็นไทซีด้วยอะ รูชาร์จเป็นไทซีด้วยนะครับทุกคน เจ๋งอ่ะ อืมอันนี้คงจะ คือกองเหรอครับเนี่ย แต่ว่ามันถอดยังไงไม่รู้นะผมจะได้เอามาลอง เล่นดูกับไอ้พวกนี้เนาะ มันคือกองนี่แหละ หรือว่าเราต้องแกะอันนี้มาใส่ อันนี้หรือยังไง มันแกะยังไงเดี๋ยวดูคู่มืออีกทีครับอันนี้มันแกะกล่องดูให้เฉยนะครับ นะครับก็ดูคู่มือการใช้งานอีกทีนะครับ นี่ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานน้ำพุสัตว์เลี้ยงครับนี่สายชาร์จครับเป็น Type C นะครับดูดูดูนี่ Type C อีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วนี่มีกองอยู่ข้างในเหมือนกันเป็นทั้งหมด กองเป็นแปดอันนะครับที่เขาแถมมานะ อ่า แต่มันใส่ยังไงไม่รู้นะครับผมยังไม่รู้นะเดี๋ยวเรารู้พร้อมกันเนาะ อืม อันนี้คืออะไร ก็ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับอ๋อนี่คนใส่ตรงนี้ครับกอง อ่าอย่ากัดกองเขาหรอกอืม ดูสักก่อนครับแมวสีนี้ใคร ใครมีความเห็นยังไงบ้างครับเนี่ย ลองลองลอง แล้วตรงนี้มันต้องเอาออกไหมเดี๋ยวดูคู่มือกันเนาะนี่กองใส่ตรงนี้นะครับ อืม เดี๋ยว มาอ่านคู่มือกันก่อนดีกว่า อ่า คู่มือการใช้งานน้ำพุสัตว์เลี้ยงนะครับ อืม ที่หนึ่งอุปกรณ์ภายในกล่องโอเคมันครบนะครับ ฟรี อันนี้เป็นตัว ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์อินฟราเรดครับช่องใส่กรองก็คือตรงเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ การติดตั้งก็คือ ทำความสะอาดเอาลงไปลูกลงไปขึ้นมาทำไม ลงลูกพาน้องลงลูก ทำความสะอาดถังเก็บน้ำและสแตนเลสก่อนนะครับ ทำความสะอาดไส้กรองด้วยนะครับ แช่น้ำไว้ห้านาทีก่อนการใช้งานไส้กรองห้ามเปื้อนน้ำมันนะครับเขาบอกมานะ ก็คือตัวนี้นะครับไส้กรอง นี่นี่นี่ตัวยุ่งครับตัวยุ่ง ของใครก็ไม่รู้อะไรเนี่ย เอาหางมาเข้าเฟรมด้วย เสร็จแล้วเติมน้ำสะอาดลงไปในถังไม่ควรเกินสามลิตรนะครับ ห้ามล้างเอายังไม่ยังไม่มีลูกยังไม่มีใจเย็นลูกใจเย็นโอ้โหกำลังแกะกล่องรีวิวอยู่ ขาดที่เครื่องล้างจานสามารถทำความสะอาดเครื่องล้างจานได้เพียงถาดสแตนเลสเท่านั้นนะครับ ห้ามล้างฝาครอบด้วยน้ำเด็ดขาดฝาครอบคือตัวนี้นะครับเนี่ย ให้ล้างได้แต่สแตนเลสครับเพราะมันมีระบบไฟฟ้าอยู่เนาะ เช็ดด้วยผ้าหมาดนั้น สรุปก็คือไอตัวเมื่อกี้ที่ผมถามก็คือต้องเอาออกนะครับ เพราะว่ามันมีกองอยู่ตรงนี้เนาะ อืม เดี๋ยว ยังไงถ้าเกิดได้ลองใช้แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ